สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการที่เจ้าของหรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ขายหุ้นออกมา ดีหรือไม่ดี สำหรับนักลงทุนทั่วไปอย่างพวกเรา จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ในช่วงนี้การลงทุนอาจจะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าภาพรวมของตลาดหุ้นก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาลง ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ลงมาค่อนข้างหนักเลยนะ มีการสร้างนิวโลในรอบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นการยืนยันการเป็นขาลงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการปรับตัวเป็นนิวโลในรอบนี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ ในรอบนี้ที่อ่อนค่าค่อนข้างหนักพอสมควรนะ ซึ่งล่าสุดตอนที่ผมดูนะครับ ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ 37 บาทต่อ1ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยส่งผลทำให้ตลาดหุ้นก็มีแรงเทขายออกมานั่นเองนะครับ มันก็จะสอดคล้องกันเนาะกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่า อย่างไรก็ดีนะครับ ในมุมมองของระยะสั้นหน่อยเนาะ ถ้าเรามาดูในภาพรวมของเซ็ตนะครับ เราจะเห็นว่าเส้น RSI เนี่ยในกราฟรายวันนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ในโซน oversold ค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ ก็อาจจะคาดการณ์ได้ว่าในภาพของระยะสั้นเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับ ตลาดหุ้นไทยก็อาจจะดูมีความน่าสนใจ นะครับ จากภาพที่เขามีการเทขายออกมา ค่อนข้างเยอะนะครับ ปัจจุบันดัชนีเซ็ตก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,438.45 จุดนะ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันศุกร์ที่ 6 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ดัชนีเซ็ตก็หลุดตรงบริเวณ 1,500 จุดลงมาแล้วนะครับ ก็เกินครึ่งแล้วนั่นเอง ก็ต้องมาลุ้นกันว่าตรงบริเวณ 1,400 จุดเนี่ยจะ รับเอาไว้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการอัปเดตภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับ ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมานะ เข้าใจว่าเมื่อวานนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นข่าวนะที่ หุ้น Apple นะครับ CEO อย่างทิมคุกเนี่ยก็มีการขายหุ้น Big Lot ออกมานะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับ ที่อยากจะเอามาเล่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ เกี่ยวกับการขายหุ้นของผู้บริหารหรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือเจ้าของอะไรพวกนี้นะครับ การทำสิ่งเหล่านี้ของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลดีต่อผู้ถือหุ้นอย่างพวกเราหรือเปล่า แล้วก็มันมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะตั้งคำถามเอาไว้อยู่ 2 ข้อนะ ข้อแรกก็คือการขาย Big Lot ออกมาของกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยทำไมเขาถึงขายออกมา ในเมื่อมันเป็นบริษัทที่เขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือว่าเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ การที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เจ้าของหรือว่าผู้บริหารเนี่ยมีการขาย Big Lot ออกมา ผู้บริหารเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่า2รายแรกเนี่ยอาจจะค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับมันก็จะสอดคล้องกับข้อเมื่อกี้ก็คือ กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเขาไปล่วงรู้อะไรบางอย่างของตัวบริษัทนั้นๆหรือเปล่า จึงมีการขายหุ้นออกมาแบบนี้ อาจจะเป็นเรื่องของผลประกอบการที่เขาอาจจะรับรู้ก่อนอะไรอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นข่าวอะไรบางอย่างนะที่ส่งผลด้านลบต่อตัวบริษัทนั้นๆนี่คือ2คำถามที่ ผมมีต่อหุ้น ที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เจ้าของหรือผู้บริหารมีการขายออกมานะครับ ทีนี้เรากลับมาที่คำถามที่เป็นหัวข้อคลิปนะครับ ก็คือการที่กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมีการขายหุ้นออกมาเนี่ย ในมุมมองของเราเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะครับ ซึ่งคำตอบมันก็น่าจะอยู่ในคำถามที่ผมถามไปเมื่อกี้เนาะ2ข้อนี้ ก็คำตอบก็คือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดูมีความน่ากังวลนะครับ การที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เจ้าของหรือผู้บริหารมีการขายหุ้นออกมาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เราเองก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อผู้ถือหุ้นรายย่อยอย่างพวกเรานั่นเองนะ ก็เลยมองว่าการขายหุ้นของกลุ่มคนเหล่านี้ออกมา จะเป็นบิ๊กล็อตที่ไม่ได้เยอะมากหรือน้อยๆ ก็ถือว่ามีความน่ากังวลนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปดูว่าเหตุผลในการขาย big lot ออกมาอะไรพวกนี้น่ะมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นการโยกย้ายการ ถือหุ้นภายในตระกูลภายใน บริษัทอะไรของเขาเหมือนเป็นการปรับโครงสร้างอะไรพวกนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้ว การที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือเจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยมีการขายหุ้นออกมาก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะต้องมา หาข้อมูลอื่นๆประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าหลายๆบริษัทเนี่ยที่ผ่านมานะครับ ก็มักจะมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ยมีการขายหุ้นออกมา ค่อยๆขายออกมาแบบนี้แหละ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจากที่เขามีสัดส่วนในการถือครองหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ผ่านไปปี 2 ปีหุ้นเหลือน้อยออกมาแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวลนั่นเองนะครับ แต่กลับกันนะถ้าเกิดว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยมีการซื้อหุ้นบริษัทเพิ่มเข้ามาในพอร์ตของตัวเองเนี่ยอันนี้ผมจะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เขาจะมีข้อมูลของบริษัทของเขาค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เขาน่าจะรู้ข้อมูลที่มันค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นการที่เขาซื้อหุ้นเข้ามาเนี่ยแสดงว่าในเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดี ผลประกอบการอาจจะดี หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่ส่งผลดีต่อราคาหุ้นก็ได้ นะครับ อันนี้ผมก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดี อ่ะโดยภาพรวมแล้วย้อนกลับไปในเรื่องของการขายหุ้นออกมานะครับผมมองว่าเป็น สิ่งที่มันจะส่งผลกระทบกับ บริษัทนั้นๆในภาพของระยะยาว นะครับไม่ใช่ระยะสั้นไม่ใช่แบบตกใจขายแล้วก็ ราคาก็กลับมาที่เดิมอะไรอย่างนี้นะครับการที่กลุ่มคนเหล่านี้มีการขายหุ้นออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูนะราคาของหุ้นเนี่ยมักจะไม่กลับมาที่เดิม ดีไม่ดีแบบมีการสร้างนิวโลตลอดแล้วก็สุดท้ายบริษัทก็ หายออกจากตลาดไปเลยก็มีนะครับถ้าบริษัทไหนที่แย่ๆเพราะฉะนั้นการขายหุ้นออกมาของกลุ่มคนเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะดูมีความน่ากังวลนะครับอ่ะก็ลองไป พิจารณาเพิ่มเติมเนาะถ้าใครที่มีเหตุผลที่แตกต่างกันกับผมก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยละกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถที่จะ ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยนะครับหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมส่วนตัวนะก็แอดเข้ามาคุยกันที่เพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับข้อความเข้ามาได้เลยนะซึ่งผมก็จะตอบให้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ